นมัสการครับ
นมัสการค่ะปู่
เอา หลับหูหลับตามาเนาะ
โอ้ บ่หลับละปู่ มื่นตา
เป็นจั่งใด มันจั่งมายากแท้ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ก็พากันมาแท้เนาะ ว่าสิบ่จั่งดีเด้ล่ะ ว่าสิเซา ว่าสิเซาเมียซะก่อน ว่าพอได้ตั้งหลักซ้ำ ว่าสิเซาเมียซะก่อน มาคุ้มเลยเนาะ
โอ้ย เซาจั่งใดปู่ เอฟซีถ่าอยู่ เซาบ่ได้ดิ เขามาถึงเห็นตัดหญ้าอยู่
บ่แล้วสิเซาเมียตัดหญ้าเนี่ยนะ
โอ้ เห็นตัดหญ้าอยู่ ถามว่าเป็นหยังคือได้ตัดเอง บ่มีปัจจัยจ้าง ปัจจัยจ้างก็เลยได้ลงมือเอง ปู่ก็ได้
ปัจจัยภายในนี่ละ ภายนอกมันบ่มี
เอา ไผอยากซอยค่าตัดหญ้าปู่ก็โทรมาเบอร์นี้เด้อนี่ 097 998 9376 นี่ครับ เอา ทวนอีกเทื่อหนึ่ง 097 998 9376 ถ้ามีเอฟซีอยากซอยค่าตัดหญ้าปู่
ค่าน้ำมันนำเนาะ ค่าน้ำมันตัดหญ้าปู่นำ
ครับ ค่าซุแนวหมู่นั่นล่ะ
<laughs>
ภารกิจจำเป็นมันก็ใช้หลายอย่าง
ครับ
คันสิว่าบ่ได้ใช้เงินมันก็บ่แม่นล่ะ วัดป่านี่มันวัดป่าขาดอน มันบ่คือวัดในเมือง
ครับ
วัดที่ขาดแคลนครูบาอาจารย์มันก็ธรรมดา คันสิเว้าหลายมันก็เว้าหลาย มันเว้าบ่เว้าหลายมันก็บ่เว้าหลาย หลายอย่างหลายแนว คันเว้าเรื่องพระก็สอบกัน คันบ่เว้ามันก็ได้เว้า แต่ว่าเฮามามื้อนี้เฮามาเรื่องบุญเรื่องทานเนาะ
ครับปู่ครับ
อยากขอบุญขอโชคขอลาภดอกไม้สวรรค์ ผู้มีบารมีหลายก็ใครอยู่ดอก ผู้เว้าเป็น ถูกทุกงวดเข้าทุกงวดว่าซั่น ก็มีหลาย ทั้งแท้บ่เข้าก็มี <laughs> อันนี้ก็มันก็บ่แม่นแนว
ครับ
แต่ว่าปู่มื้อนี้ก็เพิ่งวัดเบิ่งหั่นมันเข้านะ ผู้ติดตามแหม่มพาโชคก็คงสิรู้เนาะ
ครับ
69 69 69 69 อยู่ปานใดก็ได้ ก็ว่ามันบ่ ก็ว่าแต่ให้แต่ตัวเก่า งวดเมื่อกี้นี่ปู่ให้ 491
ครับ
491 490 420 491 420 ผู้ติดตามก็สิฮู้จักอยู่ตัวเนาะ ผู้เสียดาย บุญบ่มีลูกหลานว่าซั่นว่า
ครับ
ลูกบ่มีบุญว่าซั่น เอ้า ปานใดมันสิมีบุญ บุญมันจะได้สร้าง คันบุญบ่มีมันก็บ่ได้สร้าง ทรัพย์เฮามันมีน้อย คันได้ก็จั่งค่อยได้สร้าง ลูกหลานก็ได้ คันบ่ได้ก็เบิดเติม โอ้ หนักใจนำเด้อลูกหลานเด้อ ปู่ก็ได้เด้อ เอา มื้อนี้มาแสวงบุญ ปู่ก็สิได้บุญนะ ผู้ติดตามคลิปไปก่อนก็ งวดก่อนน่ะคือโยมบางคนก็ผิดพลาดหลาย
ครับปู่
ปู่ก็ขอโทษหลายๆ ที่ว่าบางคนละหกประตู หกประตูสามตัวพุ้นเด้บาดนี้ 420 ว่าซั่นว่า หกประตูสามตัว บ่ได้แล้วเนาะ บ่แม่นสองตัว บ่ฮู้จักซื้อ แต่ว่ามาแล้วมาตัวเก่าอีกแล้วแต่สิขัดจักหน่อย
นั่น ครับ
นะ
เนาะ
ปู่ให้จังซี่ ปู่น่ะ ฝันว่าตะเว็นขึ้นสองหน่วยแหม
ครับ
อ้าว ตะเว็นจังใดมาขึ้นสองหน่วยว่าซั่น ปู่ว่า
ครับ
เอามันขึ้นสองหน่วยต่อซั่น หมอหนึ่งว่า มันขึ้นสองหน่วยสิมันเป็นอีหยังเด้อ มันตายแล้วว่าซั่น เอามันตายแล้ว มันแปลว่าจังไดมันตายแล้ว
สองหน่วย
ปู่ก็เลยว่า อ้าว ตะเว็นขึ้นสองหน่วยนี่ ธาตุสี่ขันธ์ห้า ปู่เลยใส่เลย 570 กลับพร้อมเด้อนี่
ครับ
ให้กลับพร้อมเด้อลูกหลานเด้อ ให้กลับพร้อมนะ เน้นกลับเด้อ สองตัวให้เน้นกลับเด้อ เลขสามตัวให้เน้นกลับเด้อ <laughs> 570 086 6 เด้อ มันเป็นหยังหกอะ หกมันเป็นหยัง จื่อดอกตัวเนาะ ปู่บอก จื่อได้ปานหยัง
จื่อ
คันว่าหกนี่ ปู่เอ้ย จื่อได้แล้วว่าซั่นว่า จำได้ปานหยังว่าซั่น
หกเป็นเก้าบ่บัดนี้
086 ว่าซั่นว่า ลัดไปให้แล้ว 086 เลขสามตัว สองตัวมาจังซี่นะ คือปู่เฮ็ดให้แล้ว มันจะมาจังซี่ มาจังซี่ มาจังซี่ หกเด้อนี่เด้อ หกเด้อนี่
ครับ
หกคักๆ ฝันว่าตะเว็นขึ้นสองหน่วย ปัญญาธรรม
ครับ
086
เอ้า ขอหน่อยถามในปู่ข้องใจ กะตะเว็นขึ้นสองหน่วย คือตี
เอา ตะเว็นขึ้นสองหน่วย
ค่ะ
เอามันขึ้นเด้นี่ ตะเว็นขึ้น
ความหมายปู่เอาเลขนี่ไปเสี่ยง
อ๋อ
ครับ
อ๋อ ปู่เลข
ฝันว่าตะเว็นขึ้นสองหน่วย ว่าซั่น มีหมอหนึ่งมัน เอ้า มันคือขึ้นหลายหน่วยแท้ ว่าซั่น มีหมอหนึ่งว่า ขึ้นสองหน่วยตัวมันตายแล้ว มันอยู่แล้ว ว่าซั่นว่า จักอันใดอยู่ <laughs> อันใดอยู่นะ เอามันก็อยู่แล้วต้นนี่ เอาแต่แม่ ตับแตกเด้อ บ่หลายโตดอกลูกหลานนี่ ลงทุนจัก 1,000 ก็ได้ค่าหมากค่าพลูอยู่ดอก พอได้ขนมข้าวต้มให้ลูกหลานไปโรงเรียนอยู่ จะฟ้าวหวังจะสร้างนำปู่เด้อ ถ้าบ่ศรัทธา หามันบ่ถืก ปู่เว้าจังซี่ โอ้ย ไปซื้อนำผู้อื่นเบิดหลาย ไปบัดปู่บัดมาฟังปู่ทีหลัง มันเบิ่งแหม่มพาโชค บัดเบิ่งบ่ทันก็มี แสดงว่ามันบ่ได้ทั่วถึงปานใดตัวนี้ ว่าซั่นดอก เอาล่างบัดนี้ ล่างมาจังซี่เด้อ
ครับปู่
เนี่ย แม่นหยังล่ะนี่ เฮ็ดไว้นี่ มาแล้วนี่ มักหลายนี่
มักหลายคือ 26 29 บ่ปู่
มักหลาย เออ บักนี่ล่ะ บักนี่ล่ะ บักสำคัญเด้อเนี่ย มันมาจากสูตรเก่านั่นล่ะ เออ เลขงาม <laughs> สวยเด้อนี่ เลขสวยเด้อครับเด้อ นี่เด้อ เลขสวย เลขสวย อันนี้ก็ยาวหลาย เอาอย่างละแปดตัวเด้อ หกตัว เลขที่ควรจะมาแน่นอนที่สุดคือ 59 กับ 69
ครับ
เป็นเลขปริศนา แต่ว่ามันมาแน่นอน ถ้าเทวดาบ่กลั่นแกล้งหรือลูกครูปองมีปัญหานี่ ฟันธงเลย อย่ามีปัญหาเด้อครูปองเนี่ย พลิกแผ่นดินมาออกเลยเลขดอกไม้สวรรค์เฮา แม่นบ่ ว่าคือปู่บ่
แม่นแล้วปู่
เพชรลุงไฟต้องเว้าจังซี่ มันจังค่อยสาแจ้ง คันบ่ถืกให้มันสะไปเลย
แม่น
ถ้ามันถืกก็สะไปเลย
คันเว้าแนวอื่นนี่สิบ่แม่นปู่เพชรลุงไฟต้องเว้าจังซี่ล่ะ ถูกต้องแล้วปู่
โอ้ เพชรลุงไฟเป็นจังซี่ล่ะ หลายเพชรโพด เออ คันว่าเพชรลุงไฟนี่มันไหม้ มันฮ้อน มันฮ้อนเขา เพชรลุงไฟ ปู่ว่าเอาแม่มันลุงไฟแล้วว่าซั่น ลูกว่าซั่น ว่าเอามันเลย เอ๊ะ มันด่าฮอดแม่มันตัวนี้ว่าซั่น เอามันโลดว่าซั่น ปู่ว่า เอา เออ เลขถ้าบ่ออกอยู่นี่ เอาว่ามา ลูกหลาน ขึ้นแล้ว ตะเว็นขึ้นสองหน่วย ตะเว็นขึ้นสองหน่วยเด้อ
ปู่ อันตะเว็นขึ้นสองหน่วยนี่มันเป็น 00 ได้บ่
ตะเว็นขึ้นสองหน่วยเนี่ย มันมาตัวเก่า
มันสิบ่ 02 ติปู่
เลขผีบ้า มันขึ้นสองหน่วย บางหนึ่งมันอยู่ตารางบ่ บางหนึ่งอยู่ตารางแม่นบ่
ตาราง
เออ มันขึ้นสองหน่วยยังว่าไง
มันขึ้น
โอ้ มันอยู่บน
โอ้ย
เฮ้ย
ขอได้คือจังเพิ่นว่าเด้ ขอไปไกลๆ ขอขึ้น
โอ้ย
ขอขึ้นฟ้ามันคือวาวเด้ มันคือนั่นฮอดเดือน 12 แล้วเนี่ย
ปูเนาะ
เอาอีหลี ตอนนี้อันย่ากำลังสิถวายปัจ
ยังว่าฝันว่าตะเว็นขึ้นสองหน่วย
จ้ะ เดี๋ยวจังได๋ค่อยโทรหา
บอกบ่ได้ บอกบ่ได้
เอาบัดนี้ เอฟซีตีเอาเด้อ ปู่ว่าตะเว็นขึ้นสองหน่วย เออ
บอกบ่ได้ แต่ว่าเลขอยู่นี่ฟันธงเนี่ย
ฟันธงว่ามา มีมีแท้
มาแน่นอน เออ ตามปู่เนี่ย มักเอา ครูบาอาจารย์ใส่ก็ว่า โอ้ มันคือกัน คือกัน ก็ยองบางมันโลด ปู่ว่าน่ะ แต่ว่าปู่ฝันว่าตะเว็นขึ้นสองหน่วย เออ ปู่คืออะไร
ปู่คือแปด
เออ ปู่เป็นหยัง ตะเว็นขึ้นสองหน่วยก็ยังว่าห่วย
โอ้ย แฮงหนักไปเรื่อยบัดนี้
เขาเว้าภาษาจังซี่ เว้าจังซี่ ปู่เว้าจังซี่เขาพาว่า
จ้ะ ปริศนา
ก็เลยว่าไปตามเขา แต่ว่าตะเว็นขึ้นสองหน่วย เอาปู่เว้าจังซี่อีหลี เป็นคนจังซี่
โอ้ สิแปล
ผู้ใดรู้จักนิสัยปู่ก็ โอ้ย ปู่ก็เป็นคนจังซี่
เอฟซีก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม ปู่ว่าตัวเลขอยู่ในนี่ล่ะ
เทวดาเขาว่าจังซี่
ตัวที่ตัวเน้น ปู่เน้นที่สุดตัวใด ปู่คือวงหลายอันเด้ปู่
เอาตัวเดียวนี่นะ
เอาตัวเดียวแข็งๆ นะปู่
นี่เด้ ตะเว็นขึ้นสองหน่วยปู่ว่า ก็สิบ่ 26 29 นี่บ่
โอ้ เน้นจังได๋จังว่า ตะเว็นขึ้นสองหน่วยจังว่า
ปึกนี่แล้วปู่
ถ้าปู่บ่บอกเป็นตัวคือสิบ่ได้ดอกปู่
นั่นบ่ถือเลขก็ยัง
โอ้ ตะเว็นขึ้นสองหน่วยเนาะ
ตะเว็นขึ้นสองหน่วย
เอาไปเลย 70 กับ 20 เน้นไปเลย 70 กับ 20 เลขมา 6886 เออ มันมา 86 68 มันก็จังเข้าใจยากเถอะเอา
20
ได้ก็ได้ รวยก็รวยไปเลย ถ้าบ่ออกอยู่นี่
เพิ่มมาแล้ว
เออ
20 อยู่ในหั้นบ่มีเด้
ต้มมาม่ากินก็แล้วกันละ เอา
70
เออ
กับ 20
86 20 เน้น 07 เอา
เน้น 07 สั่นนี่
แม่น
เน้น 07 86 นี่เด้ เอาเน้นเข้าไปอีก
แม่น เท่านั้น
02 อีกบ่ปู่
เอาแต่เว้นขึ้นสองหน่วยยังว่า
เอา
20
ศูนย์ซะเนาะ ศูนย์ซะเนาะมื้อนี้
20
มันคือมาแฮงแท้เนาะ
เอา
ล็อกคอมันไปรถ
นั่น
เลขตัวเก่าบ่ซื้อดอก
วงกลม
มาแต่ตัวเก่าบ่ซื้อดอก เอาเลย 02 20 70 07 80 08 ถ้าไม่มาบน เอา มันมาบน แต่เว้นขึ้นสองหน่วย เอา เทวดาบ่ตั๋ว เอา ล่างบ่ตั๋ว
ดีบ่ดีมันก็จะออกบนนะ
เอา มา ที่ผ่านมา นี่มา มา ตัวนี้มา ตัวนี้มาแต้มเดียว เอา ป้า มัน เอา 86 เลขนี่สามารถมาล่างมาบนเด้อนี่เด้อ
ครับปู่
นี่บน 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 ลงตารางเลย ลงตาราง ปู่บ่ตั้งใจเว้านะ ให้ลูกหลานตีเอานะ
ครับ
เข้าใจบ่
นั่น
เข้าใจบ่
20 อยู่บนว่าซั่น ปู่ว่า
เข้าใจบ่
นั่น 86 ลงล่างว่าซั่น อ้าว บาดนี้ จักสิว่าจังไดล่ะ คันเฮ็ดปานนี้แล้ว นั่น เอาคือเฮ็ดดีแท้ปู่
แม่น เอ้า
เอาปู่
อ้าว ร่ำรวย
ถ้าบ่ออกในนี่ปู่สิเฮ็ดจังไดต่อไปปู่
สิบ่ฉันข้าวเดือนหนึ่งว่าซั่น
เอ้ย แน่นอนล่ะ บ่ฉันล่ะข้าว ปู่บ่ฉันเลย ถ้าไม่ออกในชุดนี้ไม่ฉันข้าว เอา
เอา นั่น
ฉันผลไม้โลดปู่
นั่น โอ้ย
ฉันข้าวโพดแทน
ฉันข้าวโพดแทน
เอา ฉันผลไม้ตั๊ว มันจังสิได้ บ่ฉันข้าวไม่ได้ มาม่าก็แม่นข้าว นมก็แม่นข้าว อันนี้ก็แม่นข้าว บดๆ มันบ่ได้ตั๊ว
ครับ
เอาโลด ฉันผลไม้ เอาในมันออก
ค่ะ
กินม่วนมัน เอา สาธุ เอา ขอบคุณ ขอบคุณ เจริญธรรม เจริญสุข เจริญบุญ เจริญธรรม ลูกหลานที่ติดตามมาตลอด ปู่ก็ขอฝากบุญบารมี ความเมตตากรุณาไว้กับลูกหลาน
ครับ
ผู้ถืกก็ดีใจนำ ผู้บ่ถืกก็เสียใจนำ ผู้รู้อยู่บ่ซื้อก็เสียใจนำ ทุกสิ่งอย่างมันเป็นดุลพินิจพิจารณาเอานะ คันอยากได้ปู่ก็ให้ไป ปู่นี่บ่สามารถรับประกันได้ หมายถึงว่าครูบาอาจารย์ใดมันมาใกล้กัน หนูฝัน ผมฝัน อันใดจับใส่กัน ถือว่าปู่ให้เป็นวิทยาทานธรรม
ครับ
นะ เลขของปู่นี่คิดเอา บ่มีเลขเก่งเลขหยังแต่เขียนไว้คิดว่าแล้วแม่นโลดก็ฝันเอานะ เทวดามาให้เพิ่นตั๋วก็ตั๋วนำกันลูกหลาน
ครับ
ก็คือปู่คำนวณบ่เป็น
ครับ
แล้วก็ตั๋วบ่เป็น แต่จักสิถืกบ่ถืกแล้วแต่ลูกหลาน แม่นบ่
ครับ
บ่ได้ตั๋วเด้นี่
ครับ ครับ
ปู่มักปู่ก็บอก แม่นบ่ ถ้าลูกหลานบ่มักก็ผ่านไป
ครับ
ปู่ก็บ่ได้ว่า มีหยังค่อยสร้าง บ่มีก็บ่สร้าง แต่ว่าปู่ก็ขออยู่ลูกหลานก็ธรรมดา ขอบบุญขอบคุณที่ปู่ซอยมา ผู้เล็กและน้อย
ครับ
ให้ปู่ ปู่ก็ดีใจนำ บุญใดที่ลูกหลานสร้างก็ขอให้ไหลมาเทมา บุญใดที่สร้างไว้ในพุทธศาสนา ขอให้บุญนั้นนำตอบสนองลูกหลาน
ครับ
สิ่งใดที่ได้สร้างไว้บารมี สร้างมา 100 วัดก็ไม่เท่าวัดเดียว สร้างมาวัดเดียวก็ไม่เท่า 100 วัด นี่แหละคือหมายถึงว่าบุญเฮาสร้าง สร้างให้มันถึง เฮ็ดให้มันถึง เฮ็ดให้มันสุดใจ ถ้าบ่สุดใจ เฮ็ดให้มันสุดใจ มันคือดีกว่าเพิ่นแท้ เฮ็ดให้มันคักๆ กันนะ เฮ็ดให้มันสุดเจ้าของ ทำให้มันถึงจิตถึงใจ เฮ็ดบ่คัก เฮ็ดให้มันสุดใจ สุดไสคือสุดหั่น แม่นบ่ลูกหลาน
ครับ
ค่ะ
สุดไสเนาะว่าซั่น เพลงสุดท้ายนั่นน่ะ สุดไสคือสุดหั่น
ครับ
นะ แม่นบ่ ฮู้จักเท่าเพลงสุดท้ายนั่นล่ะ ครับ เฮ็ดให้มันสุด ก่อนมันสิสุด เฮ็ดให้มันดี ลูกหลานน่ะ
ครับ
นะ ปู่ขอฝากบุญไว้เท่านี้เด้อ ตะเว็นขึ้นสองหน่วย
ครับ ปู่
เอา สาธุ ตะเว็น
ครับ สาธุครับ
พระเด้อ พระเด้อ นี่เด้อ ตะเว็นขึ้นสองหน่วย